สวัสดีจ้า สำบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทางช่องนำพร ภัทราในขณะนี้เนาะค่ะ นำพรก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเข้าสู่ช่องนำพร ภัทราคือเก่าคือเดิมล่ะค่ะพี่น้อง ด้วยความคิดฮอดคิดถึงหลังจากนำพรห่างหายจากการทำคลิปมาเกือบเดือนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่อนๆ เดือนแล้วค่ะพี่น้อง ครึ่งเดือนมาเลย เพราะว่าพายุเข้านะคะเนาะ เป็นช่วงหน้าฤดูฝน ช่วงฤดูทำนา อีกอย่างฝนตกเมิดมื้อเมิดพี่น้องเอ้ย เรือนกล้วยไม้ เรือนรัก เรือนกระเรนำพรกะหักพักพังลงมา กะบ่มีเวลาที่จะออกไปถ่ายทำ มื้อนี้บรรยากาศเป็นสีแอมแซม เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝน เดี๋ยวครึ้มอยู่ค่ะ บ้านนำพรบ่ได้ไกลกับทุ่งนาปานใด ประมาณ 800 เมตรนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็เลยสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี สุผู้สุคนไปเบิ่งกันนะ วิถีชีวิตชาวนา พี่น้องชาวนาเกษตรกรเฮาเฮ็ดนาฮอดช่วงใดแล้วว่าซั่น ว่าสิเป็นจั่งใด เพิ่นเฮ็ดไปฮอดจั่งใดแล้ว ดำนาแล้วยัง หรือว่าเพิ่นกำลังหลกกล้าดำนาอยู่ เป็นจั่งใด เฮาไปรับชมพร้อมๆ กันกับนำพร ภัทรา พร้อมๆ กันเลยค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนไปนำกันเลยจ้า ค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ตอนนี้นำพรก็พาเอฟซีสุผู้สุคนมาฮอดนาท่งใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งแน่ค่ะ ข้าวเพิ่นเขียวเลยเด้ค่ะ เอฟซี นำพรก็บ่ได้มาย่างเลาะท่งไฮ่ท่งนาจักเทื่อเนาะค่ะ เอฟซีเนาะ บ่เคยได้มาย่างเลาะท่งนาจักเทื่อ เพราะว่าพายุเข้าเด้ค่ะ เอฟซี นำพรจะให้เอฟซีได้เห็นนะคะ เห็นบ่คะน่ะ ไกลๆ น่ะเป็นทิวเขาเลยค่ะพี่น้อง เป็นภูเขาเบิ่งนะคะ ข้าวเริ่มเขียวแล้วพี่น้อง ตอนนี้นะคะ พี่น้องเกษตรกร พี่น้องชาวไร่ชาวนาเพิ่นว่าอยู่ในช่วงหลกหญ้าค่ะพี่น้อง ข้าวเพราะว่าบางแปลงเพิ่นก็หว่านเอาเนาะ เพิ่นก็หว่านหรือเพิ่นก็ใช้เครื่องหยอด มันก็มีจำนวนน้อยที่เพิ่นพากันดำนาน่ะแหมคะ เพิ่นดำเอาในแบบของโบราณน่ะแหมคะ นี่ค่ะ เห็นบ่ น้ำเต็มไฮ่เต็มนาเลยพี่น้อง ขณะที่นำพรกำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้นะคะ ฝนก็ตกริน พอสิสินี่แหละพี่น้อง ตกลงพอดี รำคาญพอดี ไปหั้นมานี่ยากนะแหมคะพี่น้อง นี่ค่ะ เนี่ย นำพรอยากให้เอฟซีของนำพรเห็นบรรยากาศนะคะ เนี่ย ตอนนำพรออกมา มันแดดแอมแซมพี่น้อง บัดเมื่อกี้เนี่ยฝนตกริน ไปๆ มาๆ บัดทีนี้แดดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเปลี่ยนแปลง ก็เลยพาเอฟซีมาเลาะเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาเบิ่งก่อนว่าซั่น ว่าพี่น้องเกษตรกรเพิ่นอยู่ในช่วงของการดำนาหรือช่วงในการเฮ็ดหยัง เพราะนำพรบ่ค่อยได้ลงมาท่งไฮ่ท่งนาเลยค่ะ เอฟซี ที่จริงบ้านนำพรบ่ห่างกันกับท่งนานะคะ นานำพรเป็นนาติดบ้านนะแหมค่ะ นี่ค่ะ นี่เห็นปะ นี่ก็บ้านของญาติ เครือญาติของนำพรที่ติดกันกับทุ่งนา ติดถนนใหญ่แล้วค่ะ เอฟซี เนี่ยค่ะ นี่ภายในหมู่บ้าน ทะลุเข้าไปอีกจักสี่ห้าหลังก็เป็นบ้านของนำพรแล้ว นำพรก็เลยมาย่างเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนา พาเอฟซีมาชมธรรมชาติกันนะ เหลียวเบิ่งไปทางทิศตะวันตก เอฟซีเอ้ย เห็นบ่คะ ลักษณะคือรุ้งกินน้ำค่ะ เอฟซี เห็นท้องฟ้างามๆ บ่คะ นั่นค่ะ นี่คือเพิ่นเอิ้นว่าเทือกเขาภูพานเนาะค่ะเนาะ นำพรอยู่ในเขตหุบเขาค่ะพี่น้อง อำเภอนาคูเขาวง อยู่ล้อมรอบด้วยภูเขานะคะ ยามมื้อเช้ามื้อแลงพี่น้องเอ้ย ยามฝนยามหนาวนี่บรรยากาศดีดีค่ะ เอฟซี เนี่ยค่ะ ทีนี้นำพรสิพาเอฟซีไปเบิ่งหนองน้ำใหญ่ประจำหมู่บ้านเนาะ ว่าน้ำสิขึ้นน้อยขึ้นหลายส่ำใดได้ไหมคะ เอฟซี ว่าพายุเข้ามาหลายเนาะ เดี๋ยวออกจากชมทุ่งนาแล้ว เดี๋ยวนำพรสิพาไปเบิ่งหนองน้ำสาธารณะค่ะ เอฟซี เบิ่งแหน่ค่ะ เอฟซี นำพรจะให้เอฟซีเบิ่งท้องฟ้านะคะ เบิ่งแหน่ค่ะ ดำทะมึนเลยค่ะ เป็นตาย้านตาย้านค่ะ เอฟซี เบิ่งแหน่ นี่คือทางซีกทิศตะวันออกนะคะ ตอนนี้นำพรกำลังหันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ เอฟซี เบิ่งแหน่ ท้องฟ้า ทิศตะวันออกเฉียงใต้พัดแอมแซมอยู่เด้อค่ะ เอฟซี เห็นบ่ เมฆหมอกนะคะ ก้อนเมฆดำเหลื่อมกันกับพระอาทิตย์เนาะค่ะ บรรยากาศเป็นอึมครึม ลักษณะที่แบบว่า จะมีเมฆหมอกปกคลุมประมาณ 80% ค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะให้เอฟซีได้เบิ่งท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้ากลางทุ่งนาเนาะ นี่ค่ะ เห็นปะ นี่นะคะพี่น้อง วิถีชนบทนะคะ นี่ค่ะ สวยงาม นำพรมากมากค่ะ เอฟซี ค่ะ เอฟซี ตอนนี้นำพรก็พาพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุขุสุคนมาฮอดหนองเม็กเนาะค่ะ หนอง เขาเอิ้นว่าหนองสาธารณะประจำหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ที่เป็นแบบว่าแหล่งอาหารของพี่น้องชาวตำบลโนนนาจานนะคะ ตอนนี้น้ำล้นเอ่อตลิ่งขึ้นมานะคะ เอฟซี เนี่ยค่ะ น้ำเอ่อตลิ่ง นำพรเข้าไปยืนใกล้บ่ได้แล้วค่ะ เพราะว่ามันพายุฝนลงมาหลายเนาะ น้ำเอ่อขึ้นมา ใกล้จะทะลักขึ้นมาภายในบริเวณท้ายหมู่บ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย นี่คือน้ำหนองเม็กนะคะ นี่ นี่ค่ะ นำพรจะให้เอฟซีได้เบิ่งนะคะ และกะหญ้ากะฮกหลายค่ะ เอฟซี ถ้าฝนตกมามันเพราะว่าคณะกรรมการหมู่บ้านเพิ่นก็บ่ได้มาตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะ เอฟซีเนาะ นี่ค่ะ นำพรจะให้เบิ่งน้ำเนาะ เบิ่งแหน่ค่ะ ฮกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ค่ะนะคะ นี่ค่ะ เอฟซี หนองน้ำใหญ่ แหล่งอาหาร เขาเรียกว่าเส้นเลือดใหญ่ในการเลี้ยงพี่น้องประชาชนนะคะ กว้างประมาณหลายหลายไร่นะคะ หนองน้ำหนองเม็กนะคะ เป็นที่ขึ้นชื่อลือชา เป็นแหล่งชุกชุมของปลาธรรมชาตินะคะ เอฟซี แต่ว่าตอนนี้เพิ่นได้เอาปลามาเลี้ยงเนาะ เอาปลามาเลี้ยง ปลาพันธุ์มาเลี้ยง ไทบ้านก็เลยบ่ได้ลงหากิน ได้ลงหากิน ได้มีฤดูกาลลงปลา แต่ช่วงที่เพิ่นให้ลงปลา คือช่วงวันที่ 11 12 เมษา ก็มีการลงปลา ให้ลงเทื่อเดียว จากนั้นก็บ่ได้ทำมาหากินอีกเลยนะคะ พี่น้องก็บ่ได้มีวิถีชีวิตที่แบบว่าเป็นไปตามธรรมชาติคือตั้งแต่สมัยดั้งเดิมแล้วนะคะ ทุกมื้อนี้นะคะ นี่น้ำ เห็นบ่ปลา เห็นปลาบ่อนบ่คะพี่น้อง เห็นปลาในหนองบ่คะ ปลาหลายๆ ค่ะพี่น้อง ปลาลูกคอกเห็นไหมคะ เอฟซี มาเลยค่ะ ฝนก็กำลังลงเม็ดปรอยๆ เนาะค่ะ เอฟซี เนาะ นำพรบ่กล้าย่างไปไกลนะคะ เอฟซี มันหญ้ารกค่ะ นี่ค่ะ เอฟซี ตอนนี้นำพรกำลังพาเอฟซีมาเบิ่งนาข้าวของนำพรนะคะเนาะ นี่นำพรได้ผ่านมาทางนี้ก็เลยมาแวะเบิ่งข้าวอยู่นาของนาน้ำพรเองนะคะ นี่ค่ะ เห็นข้าวออกบ่ค่อยอันนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่วงมาหว่านน่ะมันพายุเข้าพอดี มันก็เลยเฮ็ดให้ข้าวบ่ค่อยงามปานใดนี่แหมค่ะ เอฟซี ข้าวออกบ่ได้หลายเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอฟซี นี่คือนาของนำพร นาน้ำพรติดเขาเลยค่ะ เอฟซี ถ้าเลี้ยวไปทางนั้นนะคะ เห็นว่าสิมีภูเขา ตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดค่ะ เอฟซี ค่ะ ฝนกำลังลงเม็ดหลายเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวฝนสิตกแฮงเนาะ เดี๋ยวน้ำพรผัดสิได้ตากฝน นี่ค่ะ น้ำพรจะให้เอฟซีได้เบิ่งท้องฟ้า ฝนกำลังลงเม็ดนะคะ เป็นจังใดล่ะคะ เอฟซี นำพรพาเอฟซีมาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา ท่ามกลางพายุกำลังเข้านะคะ ถูกอกถูกใจแน่บ่คะ ถ้าหากถูกอกถูกใจ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อว่าจะได้เป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อๆ ไป อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อว่าจะบ่ได้พลาดในการรับชมการแจ้งเตือนการทำคลิปต่อไป สำหรับ EP นี้นำพรขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า สบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน อยู่ดีมีแฮงกันสุขุสุคนกันเด้อจ้า เบิ่งได้ค่ะ เสียงลมเสียงฝนกำลังมานะคะ เอฟซี สำบายดีจ้า